สวัสดีครับ ชาวชิบเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน War of the Vision Final Fantasy นะครับ ก็ อัปเดตแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า สำหรับอาทิตย์นี้มีอะไรให้ดูบ้างนะครับ ไปครับ ก็ ตามที่เขาประกาศไว้ก็คืออารอนนะครับ แล้วก็การ์ดแจกฟรีนะครับ แล้วก็รวมถึงการ์ดสกิดาเนะนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็น ตัวผมได้รีวิวการ์ด แล้วก็อารอน แล้วก็อะไรออกไปหมดแล้ว สำหรับการ์ดเนี่ยรีวิวไปในช่วงอะไรจะมาจะไปไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ถ้าผมเปิดอย่างนี้ก็จะต้องเจอกับ pop-up ของผมมากมายเลยฮะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยครับ ผมคิดว่าอาทิตย์นี้นอกในตัวอีเวนต์ไม่ได้มีอะไรอัปเดตใหม่มากมายสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ว่า น่าจะเป็นเรื่องของ shop ซะมากกว่านะครับ ว่ามีอะไรมาขายเพิ่มไหม ไม่ต้องบอกก็ได้ว่าพรุ่งนี้ได้อะไร <laughs> โอ้ยมันเยอะจัง <laughs> เอาเพชรมา เอาเพชรมา <laughs> โอ้ยยังไม่หมดอีก พอเถอะ <laughs> พอแล้ว หมดยัง รับของก่อนแล้วกันนะครับ ไปครับ ก็สำหรับ ลุงอารอนนะครับ ลุงอารอน ใบนี้ก็ เอ้ย ผมรีวิวไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าผมจำไม่ได้แล้วว่ายังไง แต่ผมรู้สึกว่ามันก็กลางๆนะครับ ไม่ได้ดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดู challenge ก่อนที่เพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้คืออารอนนะครับ 120 ฉาดเหมือนเดิมครับ พร้อมหินลุงเม็ดลุงนะครับ อันนี้การ์ดสกิดาเนะนะครับ นี่ครับ เรามาดู vision card ใบใหม่เมื่อกี้ที่เราได้กันมานะครับ ไหนนะ นี่ Place Unknown นะครับ บวก Agility ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ Water Unit ไม่ใช้ Tag Race นะครับ กับ Water Unit Deck Up นะครับ แล้วก็ Accuracy นะครับ นี่นะครับ เป็นการสำหรับ T-Dust อีกแล้วนะครับ ส่วน Skidane ก็เป็นการของ T-Dust เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปว่ากันตรงหน้ากาชานะครับ สำหรับ Skidane นะครับ แล้วพูดไปแล้วทีหนึ่งนะครับ แต่เดี๋ยวจะพูดอีกทีหนึ่งแล้วกัน นี้มีอันนี้โผล่มานะครับ ให้เล่นได้วันละ1ครั้งนะครับ มันได้อะไรบ้างเดี๋ยวแอบดูสิ นี่นะครับ ก็จะได้ของพวกนี้นะฮะ ซึ่งก็ดีแล้วอยากได้ <laughs> ก็อย่าลืมเล่นกันนะครับ อย่าลืมเล่นกันนะครับ เดี๋ยวผมลืมดูว่า มี quest ฟาร์มของอารอนโผล่มาด้วย ไหนดูสิ นี่นะครับ โอ้ มี Trial Reckoning ด้วย อ๋อ ดาบของอารอนได้จาก Trial of Reckoning เหรอ จริงปะนี่ หรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่นี่ว่า เอ๊ะ เดี๋ยวขอแอบดูหน่อยนะครับ สร้อยคอของทีดัตอันนี้ทำอะไรได้นะครับ เราไปดูที่ Accessory นะครับ ทีดัต Necklace นะครับ ดาบของอารอนน่าจะเป็น craft เหมือนเดิม หรือเปล่า ไหนนะ เอ๊ะ นี่ Critical Damage Up 15 นะครับ บวก Magic Resistance 10 นะครับ <laughs> เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย บอกเลยนะฮะ สำหรับ เนื่องจากเป็น Magic Resistance นะครับ ก็ควรจะทำเป็น Type Barrier นะครับ ประมาณนี้นะฮะ Type Man ไม่จำเป็นนะครับ สำหรับผมนะ ผมว่าอย่างนั้นนะครับ โอ้โห เจ็บปวดครับ เจ็บ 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 แต่ใครที่มีทีได้กับยูนะก็จะสบายหน่อยสำหรับ Trial Reckoning นะครับ โอเค ไปดูในช็อปกันบ้างนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เรามาดูกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ทีดัส นะครับ ชาร์ตนะครับ การ์ดสกิดาเนะนะครับ สำหรับใครที่อยากทำนะครับ ชาร์ตละ 50 นะครับ ไม่แพงเท่าไหร่ก็ยังดี <laughs> ดูของอันนี้ที่เพิ่มมานะครับ เป็นชาร์ตของอารอนนะครับ มี training pack ของอารอนนะครับ แล้วก็อารอน แล้วก็สกิดาเนะนะครับ สำหรับใครที่อยากทำนะครับ อันนี้เอ้ย ให้อันเดียวเหรอ <laughs> ไหนดูซิ มีอะไรขายบ้าง อันนี้ก็ อันนี้ Select Vision Chart นะครับ 1,500 นะครับ ใครอยากได้ใบไหนขาดอยู่ก็เอาเลยฮะ อันนี้ 2,000 เพศนะครับ เอ้ย อันนี้ดี <laughs> อันนี้ดี 2,000 เพศนะครับ ไม่บอกว่าแพงก็แพงแหละ แต่ว่าก็ ดีกว่าไปเติมอันนั้นนะครับ อันนี้ก็อีก 2,000 เพศนะครับ โอ้โห ได้อันเดียวเองเหรอ แพลตินัมโบ ดาร์กโกบวก5 เศษแฮทบวก5แต่อันนี้แค่บวก3นะครับ สำหรับคนขี้เกียจฟาร์มครับ <laughs> อันนี้ ถ้าขาดจริงๆจะซื้อก็ได้ครับ แต่ผมว่าแพงนะ โอเค เดี๋ยวผมแอบซื้ออันนี้นิดนึงครับ พอดีผมจะเอาไปอัพการ์ดเอามาใช้หน่อยฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันบ้าง อันนี้เป็น Red Magic Size นะครับ ขายกันถูกๆแบบนี้ก็ซื้อครับ อันนี้ไม่มีอะไรเติมแล้วมั้งค่ะของเก่า โอเค อันนี้วันธาตุวันน้ำนะครับ ก็จะมีทีดัตมาขายเราก็แอบซื้อไปเลยครับ เอาชา โอเค ตอนนี้เพชรเราเพิ่มขึ้นมาเยอะมากครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไปดูในกาชากันบ้างดีกว่าครับ ไปครับ โอ้โห 6.666 ครับ ซาตานต้องครอบงำเราฮะ 9 สเต็ปนะครับ อะไรอ่ะ ทำไมถึงเป็นซีซ่าล่ะ อันนี้แหละครับ การันตีหรือเปล่า อันนี้การันตีนะครับ 10,000 เพชรการันตีสกิดาเนะนะครับ แล้วก็ได้อะไรบ้าง ไหนดูสิ ใจร้ายอ่ะ ทำไมเอาซีซ่ามาใส่ตู้นี้ไม่เอา จริงๆ จริงๆ ถ้าใส่เป็นสกิดาเนะไว้คู่กับอารอนนี่จะดีมากเลย แต่พอมาแบบนี้ก็เจ็บใจนิดนึงฮะ <laughs> โอเคครับ นี่อะไรเนี่ย เมกาโบนัส ให้เหรียญเยอะมากนะครับ อันนี้ ไหนแอบดูสิ Step up 7 step นะครับ 14,000 เพชรนะครับ ได้Fragment of Thought 365 อัน เหรียญ 10 อันนะครับ MR การันตีนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกว่า MR การันตีไหมนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะการันตีนะครับ ทุกอันต้องเป็น MR การันตีอยู่แล้วแหละ ผมว่านะ อันนี้ได้ Anniversary นะครับ สปิเนล อันนี้ได้ UR การันตีนะครับ แล้วก็เอาคิสเซติลนะครับ สปิเนลนี่มันคืออะไรวะ ผมแอบไปดูนิดนึงฮะ สปิเนล อันนี้เรียกอะไร นี่อ๋อ เดี๋ยวนะ สปิเนลมันคืออะไรกันนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าสปิเนลคืออะไรครับ ต้นไม้นี่ชื่ออะไรครับ อ๋อ Blossom of Paradise นะครับ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อ๋อ สปิเนลคือไอ้นี่หรือเปล่า ไอเพชรสีแดงๆแน่เลย น่าจะใช่ ใช่ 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 ใช่แล้วล่ะ โอเค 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 งั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากอันนี้โง่ๆก่อนแล้วกัน <laughs> การ์ดทีดัตนี่เป็น ธาตุน้ำล้วนนะครับ ดีจังเลยเรื่องนี้ โคตรขาด ธาตุน้ำเป็นการ์ดของธาตุน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน ใบนี้ของธาตุน้ำนะครับ นี่ครับ slash attack 35 นะครับ critical hit 13 นะครับ แล้วก็ max HP 25% นะครับ อันนี้คือธาตุน้ำล้วนๆเลยฮะ อันนี้บอกไป ธาตุน้ำได้ attack 30% นะครับ แล้วก็ สำหรับทีดัตได้ defense piercing นะครับ แล้วก็ accuracy up นะครับ สำหรับสกิดาเนะนะครับ ฉะนั้นก่อนที่เราจะจั่วนะครับ เรามาดูความคุ้มค่าของการจั่วการ์ดใบนี้ไหมนะฮะ slash ธาตุน้ำนะครับ ตอนนี้ในมือของผมเนี่ย มีทีดัตแล้วก็มีซาซานนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ย เป็นลามาด้าคริสต์มาสนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพูดกันจริงๆแล้ว แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะฮะ ไอ้หมอนี่อีกตัวนะฮะ ค่าตัว UR ที่เป็น slash น้ำจริงๆยังมีไม่เยอะนะครับ แต่ว่าการมีไว้ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายนะครับ ถ้าใครมีเพชรไปไหวอยากจะไปก็ไปได้นะครับ เพราะว่าอนาคตก็คงจะมีตัว slash น้ำโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะฮะ การมีใบนี้ก็จะทำให้ทีม slash น้ำแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ของแมลงที่ก้มหน้านี้ผมคิดอยู่นะว่ามันจำเป็นมากไหมเนี่ยการสกิดาเนะนี่ การ์ดคุณแม่ การ์ดคุณแม่นี่ผมยังไม่ได้อัพเลยฮะเป็นการ์ดที่ดีควรจะมีติดไว้นะครับ นั่นแหละฮะ <sighs> ทำไมถึง แอบใจร้ายนิดนึง คือถ้าเกิด ถ้าอันเนี้ย ได้เป็นอารอนแล้วไม่ใช่ซีซ่านะ คือคนที่มีซีซ่าอยู่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าจะ มีซีซ่า ไว้ทำไมวะเนี่ยอะไรแบบเนี้ยนึกออกป่ะ แต่ว่าซีซ่ามันปลด EX เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครคิดว่าอยากได้ซีซ่ามาเล่นเป็นตัว EX ก็ถ้าคิดจะทำนะ ถ้าคิดจะทำนะก็ดีละมั้ง แต่ส่วนผมก็ลองดูสักหน่อยครับสำหรับอารอนนะครับ ไปครับ <laughs> step แรกของเราผ่านไปแล้วครับ <laughs> ไม่มีอะไรใหม่เลย <laughs> ทำไมผมถึงตัดสินใจจั่วครับ นอกจากจะหาอารอนแล้วเนี่ย มันยังแถมเพชรลุงมาอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ ซึ่งไอ้เพชรลุงนี่ใช้ปลด เลเวล 120 นะครับ ซึ่งผมอยากได้ครับ <laughs> อันนี้การันตีหรือเปล่า โอเค ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ผม skip ได้เลยฮะ เพราะว่า มันจะไม่มี UR ครับ อ๋อ ชาร์จอารอน โอเค อันนี้ทำอะไร อ๋อ Awakening Prism นะครับ Feature Unit 40 ชาร์จ <laughs> ซีซ่านี่ผมแอบเสียใจนิดนึงฮะ มันเป็นกับดักที่เจ็บปวดเหมือนกันนะ <laughs> step ที่ 4 นะครับ ได้บอสซัมเหมือนกันนะครับ เอ เฮ้ เฮ้ แต่อย่างนี้แปลว่าผมได้ลุงนะครับ นี่แหละ อารอนของผมนี่แหละ <laughs> ดีมากครับ เพราะว่าการที่ตรงนี้จะเป็นยอดได้เนี่ยครับ มันจะต้องได้ลุงอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ตามที่ผมเคยพูดมาตลอดนะครับ มันต้องใช่อยู่แล้วแหละฮะ มันต้องเป็นลุงครับ ไปครับ นี่ครับ ผมทำมือแบบอารอนเลยครับ <laughs> step ที่ 4 ครับ คราวที่แล้วยูนะก็เช่นกันนะครับ ได้กระดิ่งด้วย ไม่ใช่กระดิ่ง ได้กิ่งไม้ด้วย ก่อนไปต่อนะครับ ผมขอแอบ ไปขิงนิดนึง <laughs> สแลนน้ำแข็งนี่โอเคอยู่นะ สแลนน้ำแข็งนี่โอเคอยู่มีหลายตัว แต่สแลนน้ำเนี่ยมีน้อย อันนี้พูดจริงๆนะครับ ไปให้สุดครับ เพื่อเอา หินนะครับ หิน มีค่ามากนะครับ หินเพชร ไอเพชรลุงอะครับ ที่ใช้ทำเลเวล 120 มีค่ามากนะครับ เพราะแจกน้อยมากนะครับ แล้วก็ถ้าคุณอยากได้จริงๆ มันก็ไม่ได้หาได้ง่าย นอกจากจะเติมตังค์นะครับ คือการเอา นี่ได้ลุงอีกแล้ว การเอา 80,000 18,000 เพชรไปแลกมันอะ เอาจริงๆไม่คุ้มหรอก แต่ว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แล้วผมก็จะต้องทำอารอนอยู่แล้ว ผมก็เลยคิดซะว่าจั่วหาฉาดอารอนไปด้วยเลยแล้วกันครับนะ มันก็โอเคนะครับ ในแง่ของความเป็นแบบนี้นะฮะ เรามาดูกันว่าเราได้อีกไหมนะครับ แน่นอนครับ ผมไม่อยากได้ฉาดซีซ่าเลยให้ตายสิ <laughs> เอ๊ะ ทำไม step นี้ฟรีเหรอ อ๋อ step 6ฟรีเหรอ อ๋อ โอเค ดีจังเลยครับ <laughs> ของฟรีก็ปกนี้มาเลย โอเค อันนี้เราไป skip ได้เลยครับ สมก็เป็นของฟรีจริงๆครับ ไม่เป็นไร ได้อะไรแล้วเอาเหอะ นะครับ step ที่9ครับ step ที่9 80 shard นะครับ แล้วก็กิ่งไม้3อันนะครับ ขอเป็น shard อารอนเถอะ ไม่เอาซีซ่าเลย ขอร้อง ไปครับ ได้ตัวด้วย ดีมากครับ ดีมาก ไปครับ นี่2ลุงแน่ๆ ว้า <laughs> เจ็บปวดนิดๆนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าตรงนี้เป็นอารอนก็ถือว่าถูไถครับ มาครับ อุ้ย มาเชอรี่ เธอมาได้อย่างไร เฮ้ย โอเคครับ โอเคอยู่ <laughs> ถ้าตรงนี้เป็นอารอนนะ สุดยอดเลย มันจะช่วยผมประหยัดเพชรไปได้เยอะมากเลย step 8นะครับ 40 shard feature การันตี unit การันตีนะครับ แล้วก็ เอ๊ะ ได้แท็บเล็ต300ด้วย ผมมีตั๋วแท็บเล็ต300อันเหรอ แล้วผม ก็ไปฟาร์มเหรอ จริงปะนี่ <laughs> ผมไปฟาร์มแทบตาย ของอยู่นะ โอ้ ได้ฉาซีซ่า อู้ ลุงครับ มิรันดา เอ้ย ทีดัต ไม่เป็นไร ได้ทีดัตคือดี โอเค ตัว unit F10 คือดีหมดครับ งานนี้ ผมมี2ใบแล้วปะเนี่ย เอิม <laughs> แล้วผมไปฟาร์มแท็บเล็ตทำไมตั้งเยอะวะเนี่ย โคตรเปลือง energy เลย ไปครับ ดีมาก ขอเป็นชาดารอนเถอะ ขอร้องผมพูดจริงเนี่ย <laughs> โอ้น่ารัก โอ้ยจะบ้า <laughs> แกล้งกันนี่หว่า เหมือนแกล้งกันอ่ะ ไปไม่ถูกอยู่นะตอนนี้ ดีมากครับ ข้างบนก็ขอเป็นอารอนด้วยแล้วกันนะครับ แลกกับการที่ฉาดไม่ออก แต่ว่าได้ตัวอารอนเยอะก็โอเคครับ โอเคครับ <laughs> โอเคครับ โอเคมากๆ สรุปว่าผมได้อารอนทั้งหมด 5 ตัวแล้วมั้ง น่าจะใช่ น่าจะใช่ น่าจะใช่นะครับ สำหรับการ์ดสกิดาเนะเดี๋ยวขอติดไว้ก่อนครับ ถ้าเหลือจริงๆเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันครับ มันไม่ได้รีบขนาดนั้นหรอกมั้ง มั้ง มั้ง <laughs> โอเคครับ เราเคมก่อนเลยฮะ อารอนครับ ได้ฉาดทั้งหมด 280 ฉาดครับ รวมกับในบิงโกอีก 120 ฉาดเป็น 400 ฉาดนะครับ ตอนนี้ก็คือเบรก 4 ไปแล้วเรียบร้อยฮะ สำหรับลุงอารอนนะครับ ไปครับ เราเคมก่อนเลย ศาสตร์ซีซ่านี่ออกเยอะมาก ถ้าเกิดไอ้หาที่เป็นซีซ่าออกมาแล้วมันกลายเป็นอารอนเนี่ย ผมบอกเลยว่า ผมแทบจะแบบ ครบเลยอ่ะ ก็กลายเป็นว่า เดี๋ยวอันนี้ โอเค โอเค เหลือช่องไว้เก็บ EP บ้าง <laughs> เอาเท่านี้ก่อน เอ้ย ไม่ได้สิ เพราะมันต้องทำ7 หรือว่า 75อันนั้นเดี๋ยวค่อยไปเล่นนะครับ จะได้มีตัวไปเล่น Trial Reckoning ด้วย แล้วก็คิดว่าผมคงจะทำมาถึงขั้นนี้แล้ว ผมก็คงจะทำเลเวล 120 ทั้ง 3 ตัวนะครับ เพราะว่ามันได้ นี่ด้วยเนาะ มันได้ อะไรนะ ได้เพชรลุงมาด้วยเมื่อกี้นะครับ เพชรลุงเรียก อันนี้คราวนี้เขาเรียกเป็นเพชรลุงแล้วจริงๆ ก่อนนั้นเป็นหินลุง ลุงไม่รู้เต็มไปหมด เรื่องจ็อบนี่คงต้องไปทีหลังนะครับ โอเคสำหรับอารอนนะครับ ละสำหรับใครที่จั่วหาอารอนผมก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะครับ ผมอัพไปเลยได้ไหมเนี่ยเลเวล9โอ้ยผมคนรวยอะ <laughs> ผมเครียดเลยฟาร์มหา มันแลกได้หรือเปล่า มีให้ซื้อหรือเปล่า เดี๋ยวแอบไปดูก่อนแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวใช้ฟรี มีให้ซื้อมีขายอะไรหรือเปล่า นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้อารอนนะครับ ผมก็ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะครับ ก็ได้อะไรที่อยากได้นะครับ อะไรที่หวังนะครับ มีความสุขกับการเล่นเกมเยอะๆนะ มนุษย์ธาตุน้ำแข็งนี่เป็นมนุษย์ขี้โกงตลอดเวลาจริงๆ ผมรู้สึกว่าทำไมธาตุน้ำแข็งถึงเป็นธาตุเดียวที่ มีอาวุธ ที่บวกพลังโจมตีเยอะขนาดนี้ตลอดเวลานะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ ข้อนี้นะครับ ที่เหลือน่าจะเป็นอยู่ใน Mock Shop มั้ง เดี๋ยวเราไปดู Mock Shop กันหน่อยครับ ไหนอะ อ้าวแล้ว อ้าว แล้วผมจะไปหา ไอ้นี่ของอารอนจากที่ไหนอะ จาก Achievement เหรอ เดี๋ยวแอบไปดูในอีเวนต์หน่อยฮะ มันได้มาจากไหนแล้วนี่ หรือมันได้มาจาก Trial of Reckoning แน่ๆเลย หรือเปล่า แอบไปหาดูก่อนนะครับ สำหรับของอัพของเหมือนตอน เคนกับโรซ่า คายกับโรซ่า มันก็ได้มาจาก Trial of Reckoning เหมือนกันนะครับ ไหนวะ อยู่ไหนแล้ว ตื่นเต้น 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 <laughs> โอ้ โกรธ แต่โกรธฉาดซีซ่าเมื่อกี้มากเลยอะ เยอะเกินไปจริงๆ อยู่ไหนแล้ววะ หาไม่เจอ งงไปหมดแล้ว อ๋อ อยู่ในฟาเพนนี่แหละ ถูกแล้ว แล้วก็ตรงนี้ นี่ <laughs> ไหน ไหน ตรงนี้ ไหนดูสิครับ ก็คงจะต้องไปนั่งเล่น Trial of Reckoning นะครับ ดู line up นะครับเอ้ย มันมี ไอเพชรอยู่ในนี้เหรอครับ ถ้ามันมีไอเพชรอยู่ในนี้นี่ มันมีรูปมันก็แปลว่ามันมีแหละ ผมว่าฉากของอารอนก็น่าจะ อยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ อันนี้มี ไหนครับ น่าจะอยู่ที่ tier สูงๆ นี่ไง tier 4นะครับ มี ไม่มีหรอ จริงปะนี่ จริงปะนี่ แล้วหาจากไหนแล้วเนี่ย <laughs> มานั่งหาอีกแล้ว หาไม่เจอครับ <laughs> น่าจะใน mission แหละครับ ผมคิดว่าอยู่ใน mission นะครับ เดี๋ยวดูสิ นี่ อีเวนต์ มีหรือเปล่า มีของคราฟ EX 2 EX Brutal EX 2 แฮ อยู่ไหนอะ ไม่รู้ หาไม่เจอ <laughs> ทำไงเนี่ย แล้วผมจะอัพได้ไงอะ ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่รู้เหมือนกันครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยมาหาคำตอบที่หลังแล้วกันนะครับ เนื่องจากคลิปมันก็ยาวมากแล้วครับ เพราะฉะนั้นก็ ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีนะครับ ได้อะไรอย่างที่หวังนะครับ เดี๋ยวผมแอบดูหน่อยนึงว่าเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่ามีแท็บเล็ต300 อันหรือเปล่า แทตู้แท็บเล็ต อ๋อ ก่อนหน้านี้มันไม่ได้ได้แท็บเล็ต มันได้เป็น อัลคิสเซตูนะครับ 300 อันนะครับ นี่มอน อ๋อ แจกมอน เหรอ แจกมอนมาเยอะแยะ <laughs> ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ แปลว่าถูกแล้ว ผมไม่ได้รู้สึกผิดเกินไปนะฮะ <laughs> โอเคครับทุกคน เอาละครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ UR การันตีนะครับ ผมมี2ใบตอนนี้ First Anniversary นะครับ เดี๋ยวเก็บไว้โจทย์วันหลังแล้วกันนะครับ วันนี้คลิปยาวแล้วครับ แล้วเดี๋ยวไว้ว่ากันใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีได้อารอนอย่างที่อยากได้นะครับ โชคดีครับ ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมครับ บ๊ายบายครับ เจอกันครับ